สวัสดีครับ มื้อนี้มาหาหอย มาหาหอย ไม่ใช่หอยมาหา โอ้ ยาฆ่าหญ้าตราหมาแดง
<laughs> เป็นบ้า ไม่ควรจะถ่ายก็ต่อเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาหาหอยนะคะ
มื้อนี้มาหาหอยเนาะ ได้ละหน่วยหนึ่ง โอ้ หอยทองเหลืองตัวนี้ นี่นะครับ หอยครับ หอยเชอรี่ครับผมพี่น้องครับ เขางามงาม ไป สิพาไปหาหอยมื้อนี้ มากับแม่ป้ากับแม่ออกคำ
สวัสดี ต้นหอด กล่องว่าต้นหอด
เนี่ย มันหอด เพิ่นว่าถึงเวลาเด้
เอาบักจักกา
<laughs> เอา มันคือลง เอา มันคุบหยังอันนั้น เอา เอา
เอาก็เจ้าที่ เจ้าที่
มุน เอา คุบ เอา มันคุบหยัง มุนหมดเข้าบัดนี้ ไป หาหอยกัน เอา นี่ พามาหาหอยครับมื้อนี้ครับ ง่ายๆ หากินง่ายๆ เลยมื้อนี้ ลองเบิ่ง เทื่อได้จักหน่วยสองหน่วย อันนี้นี่หอยนี่ หอยไผว่ามากินอยู่นี่วะ
มันก็กินเลย
ปลาย่าง ย่างเลย
เขาบ่ได้มาเป่งออก โอ้ย อีหยังล่ะบาดนี้
ไงยังอยู่ มื้อนะคือยังบักหลายหนึ่ง
เอาน้ำท่วมมันก็ดีเด้
น้ำหลายปานนี่ คือสิบ่ได้ฉีดยาอยู่หรอกแนวนี้
เขาบ่ฉีดกันดอก ฝนตก
โอ้ พุ่นนะครับ มาหาหอยครับพี่น้องครับ มื้อนั้นคือยังเต็มอยู่น้ำคลองอยู่มื้อนั้น คือมิดจีดีอยู่หวะ พุ่นอยู่พุ่นก็มี ลงได้วะ
ลงได้เบิดนั่นนะ คันอยากลง
เขางามคัก มันไปอยู่ไสเบิด
ฝนมันหวานใจ
ย่างย่าง
หมดอยู่ในขี้ตมนี่ ลง
หน่วยหน่อยแท้ หอยเชอรี่ โอ้ มื้อนี้คือส่งเป็นตะบ่อันนั้นแท้วะ มื้อหน้าบักหลายหนึ่ง มันก็สิไปกินกับเขาแหล้ว ไปน้ำน้ำบ่
ใหม่อยู่แดงๆ แดงๆ เลยไข่มัน
ใส่
นี่ดิ
ยาฆ่าหญ้า
นี่ยังแดงๆ อยู่ไข่มันนี่
มันไข่ไว้มันก็ถิ่มไปหม่องใหม่ โอ้ครับ
ที่เปิดมาขึ้นรถ
บรรยากาศโคตรดีเลยปอ
ตะโก้ตะโก้
โอ้ มาขึ้นรถพร้อมบ่ โอ้ แน่นอนเลยวะ ไปแล้ว โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับ กำลังสิหาหอย ปาด ฝนคือสิตกละบาดนี่
ได้หอย
ได้จักหอยจักหน่วย
สี่
ใช่ โอ้ มื้อนี้คือบ่หมานแท้
ฝนมันตกนำนะนะ มันก็เลย
โอ้ บ่ค่อยหมานครับมื้อนี้ครับพี่น้อง พุ้นนะ ท่งไฮ่ท่งนา ข้าวงามงาม หญ้าก็หลาย เดี๋ยวก็สิไปหาเบิ่งอีกหม่องใหม่ มันสิมีบ่ ไป
บ่มีก็เมือ
บ่มีก็เมือเท่านั้นแหล้ว มาหาหอยสิได้บ่ได้มื้อนี้ ไปแล้ว พุ้นแม่ป้าไปแล้ว นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เก็บหอยครับ หอยจูบก็มีบาดนี่
หอยแบบหลาย แต่หันมีแต่หน่วยน้อยๆ
แต่หน่วยน้อยอะ โอ้ย <laughs> ให้ผลงาน ผลงานอันน้อยนิดนะ หอยจูบ
ก็หอยจูบ
โอ้ พอได้ต้มแลงอยู่เด้นี่ แซ่บอ่อมหนึ่งเด้เนาะ อู้ ดังคือโด่งบัด ดังคือโด่งคักแท้วะ
โอ้ย แบบนกบินมาคือสั่นขาดเครื่องเว้ย
ดังโด่ง
คนสิมาแล้วเพิ่งเอาบ่
ไปหาหอย
ไปหาหอย ไปเจ้า
เออ ขึ้นรถบ้าง ไอ้แม่น่ะ เอา เออ ขึ้นรถ โอ้ เอา ฝนตกครับ โอ้ย หาหอยกับพ่อหาหอย ฝนตกบาดนี่ เอาแล้ว <laughs> แม่ป้าหลังเน่าละ เขาแล้ว <laughs> หลังเน่าแล้วบาดนี้ โอ้ มาพักมีเถียงฮ้างครับพี่น้อง หลบฝนก่อน หาหอยก็บ่ได้ ได้บ่หลาย ฝนก็มาเสือกมาตกอีก
มันสิได้หลายอยู่คันแม่นฝนบ่ตกมา ตัวฝนตก
โอ้ เถียงนาน้อยนอนเว็นดีเลยนี่แนวนี้เนาะ
มันนอนที่ไหนยังอยู่
นอนที่ไหน
<laughs> โอ้ย เปียกเมื่อวานก็ฟ้าฝน มื้อนี้ก็ฟ้าฝน เข้าฮ่มไว้มันยังว่าย้านดังเน่า
ย้านบ้อง
ยายกี้ ยายกี้แล้วก็อยู่ในสีประคัน
สาผมอ่ะ
เอาบ่ ไปสระผมสิ
เออ ดมมาเด้อ นั่นล่ะ
เออ
ไปสระผมก็ไม่ผม
ครับ เถียงนาน้อยผู้ใดล่ะ บ่ฮู้คือกัน
เถียงก็ยังมาเถียงออกเวียว
ได้หม่อง ได้หม่องหลบฝน เบิ่งหอย
ฝนก็คือจังแจ้งนี่นะ ยามหลบยามใดก็เซาโลด ยามขี่รถ ยามจอดรถก็คือจังตกบักแฮงหนึ่ง
เถียงนาน้อย เซาได้ละบาดนี่ ยามเข้าฮ่มอะเซาได้บาดนี่ เป็นแม่นหยังเนาะฝนก็ได้
หยอกหยอก
เบิ่งหอยพี่น้อง ได้บ่หลายครับ สามหน่วย ได้ส่ำนี้แหละครับ หอยไปหามาก็หอยเชอรี่ หอยจูบเนาะ พอได้ต้มหนึ่ง แต่ว่าฝนตกก่อนก็ได้ยุติเซาหา พู้นนะ บรรยากาศก็ดีคือเก่า หลบฝนอยู่ใต้เถียงนาครับ มื้อนี้ครับ โอ้ย ฝนก็ตกดีดี พายุเข้าช่วงนี้ โอ้ย
จะเป็นกรมอุตุบ่
ฮะ
ฮู้ว่าสิอย่าง
เป็นหยัง
จะเป็นกรมอุตุบ่
แม่น ฮู้เบิดแหล้วเนาะ กรมอุตุได้นี่
ข้าวปูเลย
ฮะ
ข้าวปูเลย
เปียกเบิดพุ้นน่ะ เออ
อุตส่าห์ใส่หมวกกันนี่ยังเปียกซ้ำนี่
เถียงนาน้อยซ้ำนี่แล้ว เฮ็ดซ้ำนี่แล้ว พออยู่เลยนี่ ท่านอยู่ผู้เดียวเลย อยู่ซ้ำนี่ อันครัวอยู่ข้างล่างบัดนี้ ครัวก็อยู่นี่ ดังไฟอยู่นี่ หม่องนอนอยู่เทิงนี่ เล่นโทรศัพท์แค่นั้นตั๊ว ติดเน็ต ติดเน็ตขึ้นก็พออยู่ได้ตั๊ว หลบฟ้าหลบฝน กันนี่ตั๊ว
ยามฝนสาดอะ
ฮะ
ยามฝน
ก็นั่นเอง มันบ่สาดเด้ เขามีของบัง
โอ้ย จะเป็น
เอา
จะเป็นนั่นดี
บรรยากาศเนาะ เขาก็เอาบรรยากาศนำตั๊วเนาะ
เอา ข้าสันก็บ่ไปนอนอยู่กลางไฮ่นา
<laughs> เอาบรรยากาศเนาะ โอ้ เห็นบ่ ฝนก็ตกแมบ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 อยู่ โอ้ พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ฝนตกดีหลาย เป็นอันว่า อันคลิปนี้เฮาก็ได้ซ้ำมันนะหอยครับ ได้ซ้ำที่เห็นนั่นน่ะ ยุติการล้มเลิก ล้มเหลว ล้มเหลวเลย ฝนตกก่อน ว่าซั่นสิได้หลายกว่าหั้นอยู่ ขี่อ้อมทุ่งเลาะอยู่
หนาวพี่น้อง
หากะบาด
ฝนตก หนาว
หมามันยังบ่ย้านฝนมึงติล่ะ มันไปยืนตากฝนเป็นพระเอกเอ็มวีอยู่
คนคือย่าน ไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อครับเด้อ ก็ฝากกดติดตามช่องแม่ออกนะครับ แม่ออกค่ำอยู่นะ มืด มืดครึ้มมาแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องแม่ออกค่ำนะครับ กดซับสไครบ์ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แน่ครับ ถ้าบ่มีหยังหลายครับ ก็มาหาหอยก็ได้ซ้ำที่เห็นนั่นน่ะ ไปแล้วครับ คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย